สวัสดีครับ วันนี้จะมาแจกสูตรสอนวิธีทำลอดช่องกะทิสดปั่นแบบไม่กักสูตรให้ดูกันนะครับ มีส่วนผสมและทำยังไงมาดูกันเลยครับ ก่อนอื่นเราใส่น้ำแข็งลงไปในโถปั่นนะครับ วันนี้เราใช้แก้ว ยี่สิบ ออนซ์นะครับสำหรับเมนูนี้นะครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำเชื่อมหรือว่าน้ำตาลพร้าวที่เราไปต้มเคี่ยวผสมใบเตยให้มันหอมนะครับ เราใส่ไป เจ็ดสิบมิลลิลิตรต่อ หนึ่ง แก้วนะครับ เราใส่ไปวันนี้เราทำสองแก้วเราก็ใส่ไป หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตรนะครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำกะทินะครับ น้ำกะทินี่เป็นกะทิคั้นสดหรือว่ากะทิกล่องก็ได้นะครับ เราใส่ไป สี่สิบมิลลิลิตรต่อ หนึ่ง แก้วนะครับ สองแก้วเราก็ใส่ไป แปดสิบมิลลิลิตรนะครับ แล้วก็ตามด้วยนมสดนะครับ นมสดนี้เราใส่ไป สี่สิบมิลลิลิตรเหมือนกันนะครับ สองแก้วเราก็ใส่ไป แปดสิบมิลลิลิตรนะครับ สูตรนี้สามารถปรับใช้หรือว่าทำตามได้นะครับ กับเมนูลอดช่องกะทิสดปั่นนะครับ ถ้าไหนชอบหวานมากหวานน้อยก็ลดหรือว่าเพิ่มได้นะครับทุกคน หลังจากนั้นก็นำส่วนผสมทุกอย่างเข้าไปปั่นให้ละเอียดหรือว่าให้สมูทตี้เลยนะครับ ระหว่างรอน้ำปั่นของเราเราก็มาปรุงน้ำกะทิเพื่อตกแต่งแก้วหรือว่าราดแก้วรอเลยนะครับ เราใส่ น้ำกะทิไป ห้าสิบมิลลิลิตรนะครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลพร้าวอีก สิบมิลลิลิตรนะครับ แล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันนะครับ ตัวนี้เราจะเก็บไว้เพื่อตกแต่งแก้วหรือว่าราดแก้วนะครับ ระหว่างรอเครื่องปั่นของเราเราก็มาเตรียมแก้วเลยเลยนะครับ หัวใจหลักของเราก็คือนี่ครับลอดช่องครับ เราใส่ไปนี่ครับ เราใส่ไป แปดสิบมิลลิลิตรนะครับ รองแก้วนะครับ อันนี้คือเมนูลอดช่องกะทิสดปั่นนะครับทุกคน แล้วก็ หลังจากนั้นก็ราดน้ำ กะทิที่เราผสมไว้สักหน่อยนะครับ ให้มันฉ่ำๆเลยนะครับ ราดก้นแก้วนะครับ ก่อนที่เราจะมาเทนะครับ หลังจากนั้นก็มาเริ่มเทได้เลยนะครับ อันนี้คือเมนูลอดช่องกะทิสดปั่นนะครับ ทุกคนเห็นไหมครับ สีสันสวยงามหอมสมุนละมุนน่ากินมากๆเลยครับ อืมแบบฉ่ำๆเลยครับทุกคน เมนูนี้สามารถทำตามหรือปรับใช้ได้นะครับ ทุกคน อันนี้คือเมนูลอดช่องกะทิสดปั่นนะครับ สีสันแบบนวลขาวหอมสมุนละมุนหอมใบเตยมากๆเลยครับ สามารถทำตามหรือปรับใช้ได้นะครับ เราอย่าเพิ่งเทให้เต็มแก้วนะครับ ให้เหลือไว้ได้หน่อยนะครับ เดี๋ยวเราก็มาโปะด้วยลอดช่องอีกทีหนึ่งนะครับ เราก็โปะไปอีกประมาณสัก แปดสิบ กรัมเหมือนกันนะครับ ข้างบนโปะใส่เลยครับ เห็นไหมครับ สีสันสวยงามหอมมากๆเลยครับทุกคน หลังจากนั้นก็มา เทอีกทีทับอีกทีนึงนะครับ ให้มันพูนๆเลยนะครับ อืม สีสันสวยงามหอมสมุนละมุนน่ากินมากๆเลยครับทุกคน แก้วนี้ก็เททับลงไปเลยนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้คือเมนูลอดช่องกะทิสดปั่นนะครับ ทุกคน สีสันสวยงามหอมมากๆเลยครับ หลังจากนั้นก็ท็อปด้วยน้ำกะทิที่เราผสมไว้เรียบร้อย ข้างบนนะครับ ราดข้างบนเลยนะครับ เห็นไหมครับ ฉ่ำๆเลยครับ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟเลยนะครับ กับเมนูลอดช่องกะทิสดปั่นนะครับ